15 ปีที่ไตเฮาห่างแดนดิน จงเอ็นดูกุ้งข้าน้อยที่พลอยพัดป่า เฮาคนไทย ย้ายกันไป ทุกถิ่นทุกทาง จงฮักกันเด้อ ไตดำเฮานา 15 ปีที่ไตดำเฮาเสียดายเด้ เมืองเฮาเพ แสนเสียดายสู่เจ้าเพิ่นลา เฮือนเคยอยู่ อู่เคยนอนต้องจรจำลา ป่าไฮ่ป่านา น้ำตาไตไหล 15 ปีที่ไตเฮาเสียแดนเมือง เคยเห็นคือกุ้งข้าน้อยสุขสบาย ได้สร้างสา น้ำตาจากลา 15 ปี ที่ไตเฮา ห่างแดนดิน จงเอ็นดู กุ้งข้าน้อยที่พลอยพัดป่า เฮาคนไทย ย้ายกันไป ทุกถิ่นทุกทาง จงฮักกันเด้อ ไตดำเฮานา 15 ปี ที่ไตดำเฮา เสียดายเด้ เมืองเฮาเพ แสนเสียดายสู่เจ้าเพิ่นลา เฮือนเคยอยู่ อู่เคยนอนต้องจรจำลา ป่าไฮ่ป่านา น้ำตาไตไหล 15 ปีตี้ไตเฮาเสียแดนเมือง เคยฮุ่งเฮือง ฝูงข้าน้อยอยู่สุขสบาย หนุ่มแก่งตา ได้สร้างสาบ้านเมืองไว้ให้ บัดนี้จากลา ไตเสียดายเด้
ครับ จบไปแล้วแหมชุดนึ่งนะครับ ก๋านแสดงของโรงเรียนผู้สูงอายุเทศบาลตำบลศรีถ้อยนะครับ ครับ หมายมีนายกิติ พาใจนะครับ 50 บาท หมายมีนางวนิดา ชัยเมือง 100 บาทนะครับ ได้มาร่วมบริจาคปัจจัยในงานประเพณีของโรงเรียนผู้สูงอายุนะครับ ประเพณีตานก๋วยสลาก งานสืบสานประเพณีตานก๋วยสลากของโรงเรียนผู้สูงอายุเทศบาลตำบลศรีถ้อยนะครับ ครับ บ่เต้าแต่นั้น หมายมีโรงทานน้ำเต้าหู้ทรงเครื่องนะครับ ของศรัทธาแม่บัวไหล ปวีณวรรณนะครับ นายสมเด็จ ปวีณวรรณ หมู่ 11 นะครับ แล้วก็นางมาลี กิติศรี บ้านสันขวางนะครับ อันนี้เจ้าภาพโรงทานนะครับ ศรัทธาป้อน้อยแก้ว แม่แดง เมืองมูล และสายรุ่ง เมืองมูลนะครับ ได้โรงทาน โรงทานกาแฟกับโอวัลตินนะครับ นี่ศรัทธาบ้านหมู่ 12 นะครับ ได้โรงทานกาแฟกับโอวัลตินนะครับ ก็ขอขอบคุณอนุโมทนาครับ พ่อแม่พี่น้อง ครับ บ่เต้าแต่นั้น หมายมีแม่กาบทอง วงศ์พิริยกุล นายวันลบ วงศ์พิริยกุล นายกำพล วงศ์พิริยกุลนะครับ ได้ร่วมถวายปัจจัยมา 100 บาท นะครับ ขอบุญกุศลทั้งหลาย ที่พ่อแม่พี่น้องได้มาให้มาฮอม บ่ว่าเป็นเจ้าภาพยกนั้นก็ดี บ่ว่ามาฮอมปัจจัยก็ดี บ่ว่านำมาก๋วยสลากมาร่วมตานกันก็ดี ขอให้บุญกุศลทั้งหลายนี่จง ไปเป็นผลสะท้อนย้อนไปปกปักรักษา กับบรรดาพ่อแม่พี่น้องคณะศรัทธาพ่อแม่พี่น้องผู้สูงอายุ ทุกๆ ท่านที่ได้มาร่วมบุญกันในวันนี้ ให้อยู่ดีมีสุข มีโชค มีลาภ ลาภร้อย ศัตรู ตังหลาย อยู่ให้มีชัย ไปให้มีโชคลาภสักอย่าง เพราะว่าส่วนบุญกุศลตังหลายนี่ก็ขอให้กลับกลายเป็นเกินเงินเกินคำ กลายขึ้นสู่ชั้นฟ้า ก็ได้กลายเป็นม้าแก้วตั๋วเทวาอาสนัย หื้อได้กลับกลายเป็นเทวบุตรเทวดา ในนำมาซึ่งโชคซึ่งลาภนะครับ ในวันนี้
สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ G-Folk Sport on Tour นะฮะ ตอนนี้ผมได้มาอยู่ที่วัดศรีบุญชุมครับ วันนี้ผมมาแอ่วผ่อ ประเพณีตานก๋วยสลากนะฮะ ซึ่งกลุ่มผู้สูงอายุตำบลสีถ้อยนะ เปิ้นก็จัดตานก๋วยสลากตี้วัดศรีบุญชุมแห่งนี้ครับ และตอนนี้บรรยากาศในวัดก็มีการแสดงของกลุ่มผู้สูงอายุ แล้วก็มีการนำเอาก๋วยสลากตี้จาวบ้านอยากจะมาร่วมทำบุญนะ มาจัดวางไว้นะ และตอนนี้ก็เป็นการเตรียมงานนะฮะ เดี๋ยวจะมีการ สวัสดีครับ นี่ วันนี้ทำหน้าที่ครับนี่
ดูแลรถครับผม
ดูแลรถเนาะ
ครับผม
นี่เป็นหน่วยงานจากอัน
เทศบาลสีถ้อยครับ
เทศบาลสีถ้อยนะครับ ก็วันนี้ก็ถือว่าเป็นงานใหญ่แหมงานนึ่ง ที่เทศบาลสีถ้อยเปิ้นได้จัดขึ้นเนาะ เป็นกลุ่มผู้สูงอายุ
กลุ่มผู้สูงอายุครับ
ครับ ตังในเปิ้นจะมีกิจกรรมหยังพ่องเนี่ย
อ๋อ มีหลายอย่างครับ เป็นประเพณีเก่าๆ ครับ แต่ห่างหายมาเมินนะครับ
เนาะ
ครับ อันนี้ก็จัดในกลุ่มผู้สูงอายุพอก่อน
ครับ
ว่าเปิ้นปลดล็อกปลดหยังแล้วนะครับ
ตั้งแต่โควิด หรือว่าก่อนโควิดเขาก็ยังเคยจัด
ก่อนโควิด ก็ได้จัดมาเมินแล้วครับ
เมินแล้วครับเนาะ อันนี้ก็ถือว่ารื้อฟื้นประเพณีล้านนา
ครับผม
ขอบคุณเจ้านะครับผม เดี๋ยวเฮามาแอ่วกั๋นครับ เพราะว่าผมจ๋ำได้ว่าเมินแล้วครับ ตั้งแต่สมัยละอ่อนแล้วเปิ้นมีก๋านตานก๋วยสลาก มีกั๋นหงส์ มีกั๋นอะหยังสะปะสะเปดตี้อันพระในวัดต่างๆ พระเณรเปิ้นก็จะได้มาจับสลากนะ เป๋นสลากแล้วก็อันเพื่ออันเอาก๋วยตี้ได้จากก๋านทำบุญของจาวบ้าน เปิ้นก็ ตั้งใจมาทำบุญกันนะฮะเพราะว่ากิจกรรมอย่างนี้นี่คือเป็นการทำบุญที่บ่ได้เจาะจงพระสงฆ์รูปใดรูปหนึ่งนะเพราะฉะนั้นจะได้บุญใหญ่ตัวนะฮะ นอกจากจะมีกิจกรรมของอันการตานก๋วยสลากแล้วก็มีการทอดผ้าป่าเมล็ดพันธุ์พืชของทางอำเภอแม่ใจมาจัดพร้อมกันตรงนี้ตัวนะครับผมเดี๋ยวบรรยากาศจะเป็นจะได้เดี๋ยวผมจะพยายามอัปเดต ให้ท่านผู้ชมได้ติดตามเป็นระยะระยะครับผมซึ่งตอนนี้ครับผมก็ได้มาอยู่บริเวณหน้าวัดแล้วนะ
ตลาดแดง กันเลย
ทางในก็มีการบรรเลงดนตรีนะจากเทศบาลตำบลสีถ้อยนะ ตอนนี้ก็ จิตศรัทธานะ ก็เริ่มทยอยกันเอาข้าวตาลอย่างมาวางกันแล้วนะฮะ
แล้วคงจะบ่มี
เดี๋ยวเราไปแอวดูบรรยากาศก่อน
คนที่
เริ่มพิธีการกันสักหน้อยนะฮะ
ดีนะครับแล้วก็กลับใจ อาจจะเป็นคนที่บ่อยู่ในศีลธรรมแล้วกลับใจมาเป็นคนดี
นี่อันนี้จะเป็น องค์พระพุทธรูปนะฮะ ที่อยู่ในวัดศรีบุญชุม
แต่พี่น้องชาวบ้านหันจะนั่นแล้วก็เลยเอาเข้าของ
ตำบลสีถ้อยของเขาเนี่ยนะ
ก นางยักษ์ก็เลยเอามาจัดเป็นปุนเป็นส่วนใส่ก๋วยนะครับใส่ก๋วยแล้วอาราธนาพระคุณเจ้ามาจับสลากแล้วก็ปั่น
เนี่ย
ปอนให้กับนางยักษ์
มาดูอันหมู่คนเฒ่าคนแก่เพิ่นมาร่วมงานมีไผ่พ่องนะลองไปพอสักน้อยนะฮะ
นางยักษ์นั่นก็ได้ เจริญก้าวหน้าได้จำเริญในศีลในธรรมขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้ากาเลยเป็นตำนานที่เจ้าล้านนาเขาได้ทำสืบทอดเป็นประเพณีต่อมาจนถึงปัจจุบันคือประเพณีตานก๋วยสลากหรือตานสลากภัต สลากภัตนั่นเป็นภาษา ในพระธรรมคำธรรมในพระวินัยปิฎกนะครับ
เนี่ย หมู่โรงเรียนผู้สูงอายุตำบลสีถ้อยนะมัน มีการแสดงแข่งชุดหนึ่งนะฮะ
ไปเข้าไปร่วมเอาได้เลยครับ ทุกท่านนะครับ
มาดูการแสดงของคนเฒ่าคนแก่เป็นแหมน้อยนะ
พอคนตั้งข้างนะครับ เอาไปร่วมเต้นออกกำลังกายได้นะครับโรงเรียนผู้สูงอายุเทศบาลตำบลศรีถ้อย
เป็นการเต้นออกกำลังกายนะโรงเรียนผู้สูงอายุเทศบาลสีถ้อยเพิ่นได้ ฝึกสอนขึ้นมานะวันนี้ก็ได้มีโอกาสมาแสดงในงาน ตานก๋วยสลากนะฮะ
ตบมือนะครับ ครับหมายมีนะครับ แม่แก้วโลจันตินะครับ แม่คำมูลแม่อาลีนะครับ ครับร่วมบริจาคปัจจัยวันนี้50 บาท ขอตามไปนั่งหมายมีพ่อสมคิดพงเทพนะครับบ้านหมู่7บริจาคปัจจัยมา100 บาทนะครับ ครับในตรงนี้นะครับ เชิญ พ่ออาจารย์นะครับพ่ออาจารย์นะครับ เนี่ย วันนี้จะมาอ่านข่าว นะ อ่านข่าวนะจะนำมาทักนะครับ ถ้าของนักข่าวนะครับนักข่าววันนี้ ให้พ่ออาจารย์มาอ่านข่าว มาอ่าน
ครับผมก็เดี๋ยวคลิปนี้เราพักเต้าอี้ก่อนนะฮะได้ดูการแสดงของ ผู้สูงอายุไป2ชุดละ แล้วเดี๋ยวจะมีกิจกรรมอย่างแหมก็เดี๋ยวดูกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
พ่ออาจารย์นะครับจะมาอ่านข่าว ครับ นักเรียนผู้สูงอายุ บ้านบัวสีถ้อยนะครับ กล่าวลาพักนะ เพราะว่าถ้า